สวัสดีครับวันนี้เช้าๆน้าเล็กก็ จิบกาแฟแล้วก็มาเดินเล่นชมธรรมชาตินะก่อนที่จะไปทำงานนะ เติมเต็มความสุขให้ตัวเองก่อนเดี๋ยวพาไปดูอะไร นี่ฮะ ธรรมชาติที่นี่สวยงามมากๆเลย บรรยากาศเมื่อคืนฝนตกนะเช้าก็อากาศดีฮะ ท้องฟ้าสวยงามนะ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะ น้ำเราใสมากๆนะ เนี่ยบรรยากาศของโรงพยาบาลที่นี่บรรยากาศดีดีฮะ โอ้โหดูมอง ไกลๆตรงนู้นน่ะเห็นขาวๆเป็นจุดอะริมคลองอะนั่นๆ นกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โห ดูฮะ ดูนกกระสา หรือนกปากห่างอะไรพวกนี้โอ้โหเนี่ย เดินหากินอยู่ริมคลอง ริมบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ตัวใหญ่มากเลยฮะเนี่ย ยังกระห่านเลยนะเนี่ย สุดยอดจริงๆ <laughs> น้าเล็กก็เพิ่งมีโอกาสได้จับภาพได้แบบใกล้ๆแบบนี้นะ ก็อยู่ห่าง อยู่คนละฝั่งนะแต่ก็ พอที่จะ ซูมภาพ เก็บได้นะ อาจจะเป็นภาพที่ แตกนิดนึงนะแต่ว่า เราก็ได้เห็นภาพสวยๆนะ โอ้โหนกอ้าวดูข้างๆดู มีเจ้า ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เอาเฮ้ยเขาอยู่ด้วยกันได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยผ่านกันเฉยเลย เฮ้ยไม่ทำอะไรกัน โหดูเฮ้ย ดูเจ้า มันได้ปลาป่ะนะ โอ้โห นี่ฮะธรรมชาติที่นี่ถือว่าสุดยอดเลย สวยงามมากๆเลยนะ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติงามๆสวยๆแบบนี้นะ เก็บมาฝากกัน น้าเล็กก็อยู่กับธรรมชาตินี่ชอบเลยฮะนะ เป็นพวกนกตระกูลนกปากห่าง ก็มาหากินปลาอยู่แถวนี้ ตัวใหญ่มากนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ